ครับ
สวัสดีครับสวัสดีสองท่านนะครับ
จาก
ครับผม
จากกรุงเทพครับจากกรุงเทพครับ
ไหนครับจากไหน เชิญครับ
คุณศิลป์ฮะคุณศิลป์
สวัสดีครับอาจารย์หนึ่งแก่นครับ
ครับผม
ครับผมว่าถ้ามันเหนื่อยแต่มันก็ต้องมีทางทุกอย่างต้องมีทางออก
ครับ
อย่างเราไปไม่ถูกแต่ผมว่ายังมีลู่วิ่งอยู่
อืม
อืม
ไอ้วิกฤตมันยังมีโอกาสอยู่
ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าทำยังไง ให้เรา คือผมดูแล้วไอ้พวกองค์กรอิสระแล้วก็พวกข้าราชการที่ไม่ทำหน้าที่เนี่ย
อืม
มันเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้ว
ครับ
เราต้องจัดการพวกนี้ผมว่าจะวิธีไหนที่มันดีที่สุด คือคนไหนที่ไม่ทำหน้าที่เนี่ยเหมือนกับผมก็ไม่ได้ไปปรามาสเขานะ
ครับ
ก็เหมือนกับโดนซื้อไปแล้วเนี่ย โดยไอ้นั่นมันนอกไปเป็นรายๆเนี่ยไม่ว่ากกต.หรือปปช.หรือปลัดกระทรวงต่างๆหรือแม้แต่ทหารผบ.เหล่าทัพเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าคุณไม่ action อะไรเลยเนี่ยผมว่าโดนซื้อแล้วแต่ผมก็ยังมั่นใจว่ามันซื้อไม่หมดนะ
ครับ
มันอาจจะซื้อบาทมันจ่ายเพิ่ง50 ตังค์ก็ได้
อืม
ได้เราอีก50 ตังค์เราจะทำยังไงให้ เอาไปจ่ายแทนมันก็ได้
ครับ
เราไม่ต้องอาล่ามันมาเข้าคุกตอนนี้เดี๋ยวปัญหามันเยอะ
ฮะ
หรือถอดยศมันก็อย่าพึ่งแต่50 ตังค์เนี่ย
ครับ
เราทำไงให้คนที่โดนซื้อไป50 ตังค์เนี่ย
อืม
ให้มัน จะเปลี่ยนหรือจะไล่ออกหรือจะอะไรก็มันก็ต้องคิดหลายๆมุมนะแต่ผมมีลู่วิ่งอยู่นะแต่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะวิ่งนะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วประชาชนวิ่งลู่นี้เหมือนกันหมดอ่ะ
ครับ
ไอ้ทักษิณไม่กล้าเข้ามาหรอกผมเอาอะไรไปประกันก็ได้
อืม
โอ้โหคดีมันบานตะไทยเลยแต่มันเก่งเรื่องสร้างภาพพจน์เรื่องอะไร น้องๆประชาธิปัตย์นะพูดง่ายๆดีไม่ดีแป๊บอาจจะแซงหน้าไปแล้วคงไม่รู้
ครับ
อันนี้ผมว่ามันมีทางออกนะผมคิดว่าอย่างน้อยๆเรากำจัดไอ้เสี้ยนแผ่นดินก่อน
อืม
ไอ้พวกที่จะคิดแก้มาตรา112เนี่ยผมต้องประกาศ เป็นศัตรูมันชัดเจนเลยแต่เราไม่ได้ให้แตกแยกนะ
อืม
เพราะเราถือว่าในหลวงเราเคารพสุดยอดท่านไม่มีอะไรที่ตำหนิเลย เราบริสุทธิ์ใจผมอายุ60กว่า
ครับ
พ่อแม่ผม90กว่าก็ยังกราบในหลวงสนิทใจนั้นเราต้องแสดงตนเป็น ชาวไทยที่ต้องปกป้อง ของที่เราหวงที่เรารักเคารพบูชา
ครับ
ต้องชัดเจน
ครับ
ให้พวกไอ้ที่จะแก้112มันรู้ชัดเจนว่า
อืม เอาละ
เองกับกูคนละทางนะอย่างนี้ไม่ได้เพราะ
ครับ เอาละครับ
ในหลวงเป็นเครื่องประจักษ์ชัดแล้ว
ครับ
อย่างนี้เราต้องจัดการแบบ
ครับ
ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดไม่ว่าใครเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
แต่เรามีวิธีการ
ครับขอบพระคุณครับ
คิดมีความเห็นเท่านี้นะก่อนนะครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณนะคุณศิลป์ครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ เนี่ยอาจารย์หลายคนก็หมดแรงเหมือนกันนะเหมือนเรา
ก็ ใช่ ก็คุณศิลป์เนี่ยอยู่กทมนี่ก็เป็นแฟนรายการ
อืม
มานานแล้วก็ชัดเจน
อืม
ก็อย่างที่ว่าไว้ถ้า พรรคเพื่อไทยขึ้นมาแล้วแก้รัฐธรรมนูญ112
ครับ นะครับสองท่านนะฮะพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์
ผมว่า คง จะต้องรวมตัวกันนะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็ ถ้ามีนิรโทษกรรมก็ไม่แน่นะฮะ
ไม่แน่นะครับสายต่อมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่งแก่น
สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะอาจารย์รัชตะค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณยาย
วันนี้ตั้งใจรออาจารย์นะ เบาหวานขึ้น
ทั้งสองท่านหรือเปล่าฮะ
286ค่อยๆเลียน้ำตาลเอา
โอ้โห
ไม่กล้ากินมากกลัวจะช็อกก่อน
อ๋อ
เพราะว่าอาจารย์มารายการไหนยายก็ไม่ได้โฟนอินหลับทุกทีเลย
อ๋อ
ก็กลัวอาจารย์จะน้อยใจ เดี๋ยวกลับหนีกลับไปอีก
ดีครับดีครับ
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็เราก็ฟังท่านไพศาลไปก่อนนะ
อ่า
เพราะว่าบางทีเสือเขาก็อาจจะยังไม่ทำให้เรากลัวคุณ
อืม
อืม
ไพศาลเขาบอกว่าเราจะฆ่าเสือเพราะว่าเรากลัวเสือใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราไม่ได้กลัวเสือแต่เรากลัวเสือจะทำร้ายเรา
อืม
อืม
อะไรทำนองนี้ล่ะยายก็จะฟังท่านไพศาลแต่ยายจะยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองเรา
ครับ
ถ้าใครมาทำไม่ดีไม่ร้ายต่อในหลวงของเรานี่ มาไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
เพราะว่ายายก็อาศัยแต่บารมีของในหลวงเรานี่แหละ
ครับ
อยู่ไหว้หาตลอดเวลาเลย
อืม
อาจารย์ก็อย่าท้อถอยนะคะ
ครับ
ยายก็จะหาปลูกมันปลูกอะไรไปก่อน
ครับแล้วส่งมาให้พวกเราด้วยฮะ
ไว้เผื่อว่าเขาสำแดงอะไรต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อไหร่ยายก็สู้ตายเหมือนกัน
ครับ ครับ
อาจารย์อย่าทิ้งพวกยายไปนะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคุณยาย
ขอบพระคุณนะคุณยาย
อยู่นู่นนะชายแดนสุดของกาฬสินธุ์วังสามหมอฮะ
โอ้ฮะฮะ
ไกลมากไกลจริง
ไกลมาก อาจารย์ชมคุณยายดูเราทุกวัน
ๆดูแล้วก็เรียกว่าเป็นแฟนคลับกันมานานนะฮะ
ครับ ครับ
ยังเป็นนักสู้
ครับแกบอกไม่ให้เราไปไหนนะอาจารย์ให้เราสู้ต่อ <laughs> เดี๋ยวยายจะส่งเผือกส่งมันมาให้เรา
แรงจะหมดอยู่แล้วได้ยินเสียงก็มันก็เรียกว่า
ครับ ครับ
มันก็กระปี้กระเป๋าใช่ไหมฮะเรา
ครับ ครับสายต่อมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะ
จากไหนครับ
ผมสมศักดิ์บางนาครับผม
พังงา
นะฮะ
บางนา
อ๋อบางนาครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดอะไรนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆผมจะฝากคำถามให้กับท่านอาจารย์หนึ่งแก่นตอบแต่ว่าขอให้ตอบหลังจากที่ผมวางหูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
นะผมขออนุญาตเล่าเรื่องนึงอุปมาอุปไมยนิดนึงก่อนนะครับผมเคยเล่าไปแล้วแต่วันนี้เล่าแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้เคยฟังแล้วแต่ว่าลองฟังกันเล่นๆแล้วกันนะฮะ
ครับ
คือมันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ
อืม
หมานี่นะครับมันมีหางที่งอชนิดที่งอมากเลยนะครับไอเราก็นั่งดูมันหมาหางงอตัวเนี้ยเราอยากจะให้มันหางตรงเนี่ยเราจะมีวิธีไหนทำให้ได้ดีก็เลยคิดแบบหมอที่เวลาเขาจะดามเหล็กหรือดามอะไรเนี่ยก็เลยเอาไม้หรือเอาเหล็กเนี่ย ตรงเนี่ยนะฮะไปวางทาบไว้บนหางหมาแล้วก็เอาเชือกมัดเอาไว้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณสักระยะหนึ่งอ่ะที่เราเชื่อว่าหลังจากที่เอาออกแล้วหางมันจะตรงไป เราก็เอาวางไว้อย่างนั้นนะครับจนสุดท้ายเมื่อได้เวลาแล้วเราก็เอาไม้หรือเอาเหล็กนั้นออกมา
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอหลังจากที่เราออกมาเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนเดิม
เอ๊ะมันก็ตรงฮะมันตรงอยู่พักนึงแล้วมันก็ค่อยๆงอ งอกลับเข้าไปที่เดิม
ครับ
นะครับเรื่องหมานี่ผมพักไว้ตรงนี้ก่อนทีนี้เมื่อตอนต้นรายการเนี่ยนะครับอาจารย์หนึ่งแก่นนะครับได้สนทนากันและพูดคุยกันถึงเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรซึ่งอาจารย์หนึ่งแก่นบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยต่อไปจะคงไม่กล้าอหังการแล้วล่ะ
ครับ อืม
คงจะต้องปรับนะฮะทีนี้ผมอยากจะถามท่านนิดนึงนะฮะว่าระหว่างหางหมากับสันดานของทักษิณชินวัตรเนี่ยมันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าครับอาจารย์หนึ่งแก่นช่วยตอบด้วยครับขอบพระคุณครับ
อาจารย์ตอบแล้ว
ก็มันเหมือนทำนองนี้เหมือนกับอะไรนะขึ้นชื่อว่าสุนัขที่อะไรนะ
ฮะ
ที่
ใส่เฟือก
ไม่ที่ กินอุจจาระนะฮะ
ครับยังไงมันก็ต้องกิน <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่า
<laughs> อยากรู้ว่า ผมว่าคุณทักษิณเป็นคนฉลาดไง
ครับ
เมื่อเขาเป็นคนฉลาดเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจของผมว่าเขาน่าจะต้องมีการอะไรต่อมีอะไรนะฮะ
ครับ
นะแต่ว่าก็ดีละอย่าเพิ่งเชื่อกันแล้วกัน
ครับ
อ้าว
อ่ะสายต่อมาครับสวัสดีครับ
เจริญพร
นมัสการท่านครับ
อ๋อนมัสการฮะ
คุณโยนนแก่นคุณโยราชตา
ครับ
ครับ
คือ ก็ขอเจริญพรไปยังมิตรรักแฟนเพลงของพรรคประชาธิปัตย์นะ คือประชาธิปัตย์เนี่ยมันสิ้นสภาพตอนที่นายอภิสิทธิ์ได้พูดแล้วไม่พึงกระทำได้เลย นะ ที่ให้ทักษิณลาออกแล้วให้ว่างไอ้ตอนเกิดความวุ่นวายสมัยทักษิณเป็นนายกรัฐการ ในที่แท้จริงนายอภิสิทธิ์เนี่ยจะต้องถูกหล่อด้วยทองคำ
อืม
นะเป็นในอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เรียนมาจากต้นตำรับประชาธิปไตยแต่อภิสิทธิ์หาได้เป็นเช่นนั้นไม่กลับ ไปเป็นรัฐบาลประกาศไปน่าจะเมื่อประกาศนโยบายแล้วก็ควรจะประกาศลาออกยุบสภาลาออกให้ว่างแล้วก็จะเป็นวีรบุรุษที่คนจะต้องไม่ลืมประดุจดังหมอรักษาโรคก็คือโกมารภัจแต่หาใช่เป็นเช่นนั้นนี่ในน้ำใจน้ำไทยของอภิสิทธิ์ ฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำแต่ความหาเป็นน้ำได้ไหมนะแม่พระธรณีเนี่ยแปลว่าน้ำดินแต่การกระทำมันเป็นเวลามา60 กว่าปีนี่หาได้เป็นเช่นนั้น
อืม
นะเช่นนี้
ครับ
ฉะนั้นในคำว่าสุนัขอดรับประทานของเก่าไม่ได้ในหลักภาษิตไทยก็คงยังดำรงอยู่
อืม
แล้วในฐานะประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ คนเราก็ทำผิดกันในพระศาสดาสมัยเป็นพระโพธิสัตว์การที่วัฒนธรรมของประเทศอะไรไม่ใช่ประเทศเขาเรียกสำนักตักกศิลา คนจะเป็นลูกเขยของอาจารย์ หรือจะเป็นสะใภ้ของอาจารย์เนี่ยจะต้องมีนโยบายนะนี่เขามีนโยบายอย่างนี้เขาบอกว่าอาจารย์ก็บอกใครไปรักของไม้ได้มาจะส่งจะเอาไปลูกเขย แต่สมัยนั้นพระศาสดาเป็นพระโพธิสัตว์ก็ไม่ไปรักษา
ครับ
บอกไม่มีไอ้การที่ไปรักของเขาไม่มีเนี่ยไม่มีใครรู้เป็นไม่ได้หนึ่งเรารู้ผลสุดท้ายพระโพธิสัตว์ได้เป็นลูกเขยเจ้าสำนักตักกศิลา
อืม
แต่งั้นไอ้ทักษิณเนี่ยมันไม่ใช่เป็นชาวพุทธนะถ้ามันเป็นชาวพุทธมันคงไม่ทำเลยอย่างนี้นะมันเป็นพุทธแต่พอพานนะ เท้าทหารนะทอธงแต่มันไม่คงตรงไว้
ครับ
สิ่งเหล่านี้ดังนั้นว่าคนเราเนี่ย เป็นเมืองพุทธมาเป็นเวลานานการสมัย และมันเคยด่าในหลวงมันด่ายังไงไม่ไอ้คนอายุ80ไม่รู้จักไอ้โลกาภิวัตน์โอ้โห
อืม
ในหลวงนี่ท่านรู้มา30 ปีการนานสมัยท่านวางแผนผังการผลิตน้ำมันต่างๆดูได้ไอ้มันจันไรหรือไม่จันไรก็ในความคิดของมันนะ
อืม
ดังนั้นมันต้องตายไปสู่ปรโลกในหลวงต้องอยู่120 ปีก็เจริญพร
ครับสาธุนะฮะ
สาธุ
อาจารย์ฮะ
ครับ
ครับให้หลักธรรมเยอะเลยวันนี้ครับผมเป็นไงบ้างอาจารย์
เมื่อกี้ผมยังนั่งคิดกับผู้กับคุณสมศักดิ์บางนาอยู่
ครับ
คือ ผมว่าคุณทักษิณเมื่อกลับเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะทำได้อีกระยะหนึ่งอย่างที่ว่าไว้คือหางตรงระยะหนึ่งแล้วมันก็จะงอกลับมา
อืม ค่อย
งอกลับมา คราวนี้ เขาจะงอเมื่อไหร่
ๆอืม
ใช่ไหมและที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
เขาจะนิรโทษกรรม
หลายคนบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเกมของคุณทักษิณเนี่ยจะระมัดระวังมากขึ้น
ใช่
นะเพราะมีบทเรียนสิ่งที่ผ่านมานะครับบอกจะต้องแต่ละหมากแต่ละเบี้ยเนี่ยกว่าจะออกได้เนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกอย่างนั้นเลยอาจารย์
ก็คือถ้า 50-50 เนี่ยคงไม่เล่นนะฮะ
ครับ
50-50 นะฮะ
อืม
หรือไม่ก็70-80 เนี่ยก็ไม่เล่น
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ถ้าไม่ชัวร์ไม่ 100% ผมว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่เล่นต้อง 100%
อืม ไม่ ต้อง 100% เท่านั้นถึงจะขยับ
ต้อง 100% ต้อง 100% ต้อง 100% อย่างในกรณีที่
ครับ ครับ
ที่จริงเรื่องการปฏิวัติของคุณทักษิณยุคนั้นนะฮะ
ปี49ครับ
พลเอกธรรมลักษณ์เนี่ยนะฮะอิสระกุลยาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ
ครับ
ได้บอกคุณทักษิณแล้ว
อืม
ว่ามันมีกลิ่น
อืม
ทำแม่ง
ครับ
คุณทักษิณไม่เชื่อเอง
ครับ
ตอนนั้นที่บินไปอเมริกา
บอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในยุคของเขา
ใช่เพราะว่าเขามีเพื่อนร่วมรุ่น
อืมคือวางหมากไว้หมดแล้ว
วางไว้แล้วเนี่ยนะฮะเขาไม่เชื่อว่าคุณสนธิบุญยรัตกลินเนี่ยนะฮะ
ครับ ซึ่งก็เป็นคน คุณทักษิณเป็นคนแต่งตั้งเอง
ไม่ใช่
อืม
คุณทักษิณไม่ได้เอาคุณสนธิในเบื้องต้นนะฮะแต่ยุคของคุณทักษิณเป็นนายกนั่นแหละฮะ
ในเบื้องต้น ครับ
แต่ว่าคนที่ขับเคลื่อนและผลักดันไม่ใช่คุณทักษิณ
ครับ
แต่ว่าเป็นคนอื่น
ที่มีความใกล้ชิด
ที่ดันขึ้นไป
ครับ
นั้นตอนนั้นเขาดันรู้สึกว่างวดนี้นะฮะมี ว่าที่รัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมก็คือพลเอกพรชัยกาญเลิศด้วย ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณทักษิณเช่นกัน
อืม ครับ
ซึ่ง โอกาสจะมี เป็นไปได้ก็ค่อนข้างจะสูงเช่นกันรัฐมนตรีกลาโหมแต่ว่า
ครับ อืม
ผมได้พูดและวิเคราะห์ไปว่าน่าจะเป็นพลเรือเอก กำธร พุ่มหิรัญปัจจุบันเป็นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ
ครับ อืม
แล้วท่านก็รุ่นเดียวกับคุณ